มึงเชื่อไหมว่ามันเห็นทุกอย่างเลยในจิตจิตเห็นจิตเนี่ยมันขั้นสูงเลยในสติปัฏฐานสี่เห็นไหมกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตจิตเห็นจิตตอนนี้เนี่ยจิตเห็นจิตเนี่ย คือสติมันเท่าทันมีกำลังเท่าทันกันกับความคิดกับจิตตสังขารเนี่ยจิตตัวหนึ่งคือสติจิตตัวหนึ่งคือความคิดคือจิตตสังขารนั่นเองอภิญญายะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งนี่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 รู้ยิ่งขั้นนี้เรียกว่ารู้ยิ่งอภิญญายะรู้ยิ่งนะ ถ้าจิตเห็นจิตเนี่ยรู้ยิ่ง มึงคิดไม่ได้เลยคิดไม่ได้เลยเพราะสติมันทันเนี่ยมึงจะคิดไม่ได้เลยขั้นจิตเห็นจิตเนี่ยมึงคิดไม่ได้เลย คิดขึ้นมามันใส่กันเลยสติเนี่ยเขาเรียกรู้เท่าทันแต่นี่ยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนะจิตเห็นจิตขั้นสูงสุดนี้ทำในธรรม ทำในธรรม
คือหยังคะ
คือรู้พร้อมคือตรัสรู้เราจะเห็นว่าที่จริงมันเป็นแค่ธรรมชาตินั่นแหละทำในธรรมทุกอย่างเป็นธรรมชาติเป็นอนัตตา
ที่จริงมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ
มันจะวางทั้ง
แต่มันคิดบ่ได้
ผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ก็จะวางไปหมดมันจะหมดรู้ หมดตัวหมดตนก็ว่าได้แล้วจะว่าไปในสมมตินะเนาะ นะถ้าถึงขั้นสมโพธายะเนี่ยเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็บอกสัมโพธายะเนี่ยเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เนี่ยเพราะเนี่ยองค์คนนั้นตรัสรู้คือสัมโพธายะ แต่เลยจากนี้ไปมันไม่มี มันก็คือนิพพานายะเป็นไปเพื่อนิพพานท่านก็บอกอยู่แล้ว
แล้วที่เขาบอกว่าไอ้อิหยังอะ สัมโพชฌงค์นั่นเด้ค่ะหลวงตา
มันรวมแล้วมันจบอยู่ตรงอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่แหละ
เขาบอกว่าถ้าแค่เบิ่งความคิดมันคือสิมีไอ้สัมโพชฌงค์มันสิเกิดได้จั่งใด
อ้าวมันดูลมไงสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันอยู่ในลมหายใจก็คือมีสติมึงไม่ต้องไปไล่หาสัมโพชฌงค์หรอกไม่ต้องไปหาเลยว่าสัมโพชฌงค์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปไล่หาเลยขอให้มึงมีสติดูในอยู่ในลมเนี่ย มันจะมีพร้อมหมดเลยพระพุทธเจ้าว่า อานาปานสติผู้ใดเจริญให้มากบริบูรณ์ให้มากใช่ไหมสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ฮะ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สัมโพชฌงค์โพชฌงค์ย่อมบริบูรณ์เห็นไหมโพชฌงค์วิมุตติย่อมบริบูรณ์เพราะนั้นทุกอย่างรวมอยู่ในลมหายใจหมดเลย ไม่ต้องไปไล่หาเลย เพราะเราไปแยกออกว่าจะมันต้องเป็นสัมโพชฌงค์เป็นอย่างนั้นมีคนมาถามกูเรื่อง อะไรนะจิตเจตสิก จิตเจตสิกอ่ะกูไม่ตอบ กูว่าไม่ต้องไปหาหรอกแค่เจตสิกอ่ะเจตสิกอ่ะกูไม่ตอบเขาก็ว่ากูไม่รู้เรื่องที่จริงกูก็ไม่รู้หรอกกูไม่ได้เรียนอภิธรรมจริงไหมแต่ว่าคำว่าจิตเจตสิกเนี่ยกูก็รู้ว่า มันเจตนาของจิตอ่ะมันก็เหมือนกับฉันทะเนี่ย เจตนามันมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศลใช่ไหมเจตสิกอ่ะมันเป็นฉันทะตัวหนึ่งความพอใจไงเหมือนมึงพอใจทำชั่วอย่างเงี้ยมึงพอใจจะเล่นไพ่มึงก็ดังยันแจ้งได้ใช่ไหม แต่อย่างกูพอใจบวชเงี้ยมันก็เป็นจิตเจตสิกเองมันมีทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล เราต้องไปไม่ต้องไปตั้งชื่อมันก็ความพอใจกับไม่พอใจนั่นแหละ ความดีกับความชั่วนั่นแหละ นะไฟดีกับไฟชั่วนั่นแหละมันยังเป็นธรรมแบบพื้นๆอยู่นะแต่ว่ามันเป็นภาษาอาจจะสละสลวย นะ มันเป็นภาษาบาลีไงเหมือนสังขารเนี่ยแหละสังขารเนี่ยเขาก็ว่าเป็นกายใช่ไหมที่จริงสังขารเนี่ยมันอยู่ตัวที่เห็นไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารมันอยู่ตัวที่สี่นั่นน่ะสังขารนี่ก็คือความคิดปรุงแต่ง มันไม่ใช่กายกายนี่คือธาตุสี่คือรูป พระพุทธเจ้าก็ว่ารู้แจ้งในสังขาร อะรู้ชัดในสังขารรู้ความดับลงซึ่งสังขารอะมันก็ให้ดูความคิดเนี่ยรู้ความคิดอ่ะมึงจะไปรู้อะไรอีก อย่างกูเคยถามว่ามึงส่งจิตออกนอกเนี่ยมึงส่งทาง SMS หรือไปรษณีย์อ่ะถ้ามึงไม่ส่งความคิดอ่ะคิดไปโน่นไปนี่จริงไหม
จริงค่ะ
คิดไปเรื่อย
ใช่มึงส่งมันก็ส่งจิตกลับไปคิดถึงคนนั้นคิดเกลียดคนนี้เห็นไหมนี่คือสมุทัยนี่คือส่งจิตออกนอกมันไม่อยู่ปัจจุบันเลยไม่อยู่กับตัวเลย จิตก็ความคิดมึงจะไปแยกกันได้ยังไงล่ะทีเนี้ยอย่างมึงรู้ ครูบาอาจารย์บางคนบอกรู้ว่าลาจิตอ่ะรู้จิตคนอื่นมึงรู้ยังไงอ่ะฮะจิตมันมีตัวหรือไง ฮะถ้ามึงไม่รู้ความคิดคนอื่นอ่ะไอตัวความคิดนี่แหละสำคัญนะงั้นพระพุทธเจ้าจะเรียกเดี๋ยวนิพพานคือวิสังขารเอาวิสังขารน่ะอสังขารน่ะอสังขารตัวนี้หมายถึงมึงไม่ได้ตายเนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญาเนี่ยโกณฑัญญารู้แล้วหนอ จักสุเกิดแล้วหนอแล้วมึงไม่มีตาหรือไง มึงเกิดมาจักสุเนี่ยก็คือตาในคือสติ
ที่บอกจักษุก็คือ ตาในสติของเขาเกิด่แล้ว
ใช มันมีอีกตัวหนึ่งเป็นตาในคือสตินั่นเอง
ก็คือรู้ซื่อๆนี่บ่คะหลวงตา
รู้แล้วหนอรู้การเกิดดับนี่แหละของความคิดนี่แหละเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดชั่วเดี๋ยววิ่งไปโน่นไปนี่ ฮะ มันอยู่เป็นสุข หลวงตาเนี่ยองค์หลวงตามหาบัวเนี่ย พูดไว้ว่าถ้ามึงไม่รู้จักวางความคิดอ่ะมึงไปอยู่วัดไหนมึงก็ไปทุกข์อยู่วัดนั้นแหละมึงจะสงบไหมถ้ามันคิดอ่ะ มึงจะอยู่วัดนั้นไหมล่ะจิตมึงอ่ะใจมึงอ่ะมันไปอยู่บ้านนนไปอยู่กับคนโน้นคนนี้นั่นน่ะนั่นแหละเขาเรียกจิตส่งจิตออกนอก
เอาไปเอามาก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปจริงๆ
ใช่ถ้ามึงแต่งปรุงแต่งไปมากๆมันก็มีกำลังมันก็ชวนมึงออกไปได้อ่ะฮะ
<laughs> ออกไปเลย
เชื่อไหมมึงก็วิ่งตามมันเหมือนมึงจะไปเที่ยวเนี่ยมึงก็เพราะไอ้ความคิดมึงสงสัยใช่ไหม มึงก็อยากใช่ไหมทีนี้เกิดตัณหาปฏิจจสมุปบาทก็คือความคิดไหม
ห้ามไม่อยู่ไปเลย
ปรุงแต่งใช่ไหม พอเกิดเวทนามันอยากไปอ่ะ
มันบ่ทันได้ห้ามมันซ้ำค่ะแต่
ฮะ
ยังไม่ได้ห้ามมันบอกปุ๊บเตรียม
มันบอก
โอ้
ไปปั๊บ
พร้อมแล้วแต่ง
ย
เลย
ตัวใส่เสื้อผ้า
บ่ได้ว่าแล้วเนาะฮะ
ไปกินข้าวว่าซั่นก็ลุกแล่นโลด
ไปเลย
บ่ได้ไปกระทุกแล้วเราบังเถอะ ซ้ำพอบักจำแล้ว <laughs> ไม่บอก ลองเบิ่งเถอะมึงมาเนี่ยเพราะอะไรล่ะพามึงมาใช่ไหมความคิดมึง ใจมึง
เพราะความคิดค่ะ
นี่ มันวิ่งไปทั่วโลกอยู่เดี๋ยวนี้กับความคิดเลยมึงทำอะไรทุกวันนี้ มึงก็มีความคิดอะไร
จิตมันเปลี่ยนจิตมันจะเปลี่ยนเร็วค่ะมันเปลี่ยนแวบแวบแวบเดี๋ยวมันเปลี่ยน
ใช่ นั่นแหละถ้ามึงไม่ทันมันล่ะมึงก็จะเป็นทาสของมัน
ค่ะ
เข้าใจไหมเพราะนั้นต้องสร้างสติขึ้นมาเป็นเบรกแต่ต้องอาศัยอะไรล่ะอาศัยอะไรสมาธิสมถะอาศัยลมไง
ลม
สมถะนี่คือลมคือสมาธินั่นเองคือพอมันคิดมาเราต้องเอาวิหารธรรม คือลมหายใจอานาปติเนี่ยเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่วิหารแปลว่าที่อยู่อ่ะเป็นเครื่องอยู่ของจิตนั่นแหละจิตอีกตัวหนึ่งให้มันมาอยู่นี้ไม่ให้มันไหลตามไอ้ความคิดเนี่ยต้องอาศัยก่อนเหมือนมึงจะปฏิบัติธรรมเนี่ย มึงก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรจริงไหม กัลยาณมิตรที่นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าคนนะสถานที่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่จะเขามึงต้องมีอาวุธมึงต้องมีอุปกรณ์จริงไหมมึงจะทำงานสักอย่างหนึ่งมึงต้องอาศัยอุปกรณ์ กายมึงมีแล้วแต่สถานที่ล่ะ
เอาอยู่เรือนเฮ็ดบ่ได้บ่คะหลวงตา
และโค้ดล่ะ ได้จะว่ามันก็ได้ซ้ำอยู่เฮือนจังน้อยกับกำไก่ใช้กันอีก แม้ว่าล่ะเดี๋ยวก็ผู้นั้นมาเอิญเดี๋ยวก็ทีวีแน่โทรศัพท์แน่ไม่มาล่ะเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็ผัวเดี๋ยวก็เมียอยู่เงี้ย
เดี๋ยวก็ดูข่าว
คล้ายๆคล้ายๆกับมันไม่ไหวหรอก เราต้องอาศัยที่ งั้นจะมาบวชทำไมล่ะถ้ามันปฏิบัติได้ง่ายขนาดนั้นนะทำไมต้องงั้นพระพุทธเจ้าบอกนั้นเงื้อมผานั้นถ้ำนั้นป่ารกชัฏล่ะ เพราะฉะนั้น มันต้องอาศัยมันต้องมีที่ มีอุปกรณ์ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปอยู่บ้านกูก็ทำได้มันทำได้แต่มันไม่ค่อยได้ผลหรอกจริงไหมอย่างมากเดี๋ยวก็เพื่อนก็ชวนไปแล้ว <laughs> จริงไหม มันไม่มีกัลยาณมิตรที่จะเกื้อนะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยสถานที่เหมือนกันอย่างมึงว่ามึงบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุธรรมนี่คือการไม่ยึดใช่ไหมแต่ถ้ามึงยังไปยึดอยู่กับผัวกับเมียเนี่ยมึงปล่อยวางยังไงอ่ะกูยังไม่เห็นว่าพวกมึงจะปล่อยวางได้เลย
ไม่ได้
ขนาดสมบัติอ่ะบ้านช่องห้องหอรถลามึงยังทิ้งไม่ได้มึงไม่ได้ยึดหรือไง
ถ้าพูดถึง ยึดแบบนั้นก็ยึด
โอ้โหหยาบๆอย่างนั้นมึงยังมองไม่เห็นมึงจะปล่อยวางอะไรได้ เข้าใจไหมล่ะ ขนาดแค่บ้านมึงยังหนีมาไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าจิตอาศัยเรือนอ่ะมานั่งอยู่วัดนั่นจิตมันอยู่เรือนอยู่กับผัวกับลูกอ่ะอยู่กับเมียน่ะอยู่กับเพื่อนอ่ะเห็นไหมเราก็ต้องเห็นมัน จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นไม่มีทางหรอกมันต้องอาศัยอย่างมึงจะทำงานทำนาเนี่ยมึงก็ต้องอาศัยมีดอาศัยจอบอาศัยไถจริงไหมมึงก็ต้องอาศัยหาที่นาที่มันเหมาะจริงไหม มึงค่อยจะประสบผลทุกอย่างก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ทำไมท่านต้องมาปฏิบัติล่ะ ทำไมต้องหนีออกมาล่ะถ้ามันทำอยู่ที่วังได้สั่งคนไม่ต้องมายุ่งกับกูก็ได้เนี่ยจริงไหม ทำไมต้องมาบวชมาทรมานตนล่ะจริงไหม
ที่มันบ่เหมาะบ่ควร
ไม่เหมาะเดี๋ยวทุกวันนี้ยิ่งหายากป่าเนี่ยเข้าใจไหมป่ามันหายาก เหมือนกับพระที่ไปเดินตามถนนเนี่ยมึงว่ามันเหมาะไหมล่ะมันไม่เหมาะหรอกเสียงรถเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็รถชนตายเดี๋ยวก็โยมก็จอดเอาน้ำให้กินฮะเดี๋ยวก็ถวายเงินอยู่เรื่อยจริงไหมแล้วมึงจะสงบตรงไหนวะ มึงต้องไปหาที่สงบสงัดวิเวกกายวิเวกใจ ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเป็นแม่เหล็กเนี่ยที่สอนอยู่ทุกวันเนี่ยท่านฝึกตนมาก่อน ใช่ไหมท่านฝึกตัวเองมาก่อนท่านไปอยู่มาก่อนอยู่ถ้ำอยู่เขาไปอยู่คนเดียวมึงไปอยู่คนเดียวมึงจะเห็นตัวเองชัดมากเห็นจิตที่กลัวเห็นจิตที่ไปคิดถึงคนนั้นคนนี้ มันจะเห็นชัดเจนมากเพราะว่ามันไม่มีสิ่งกระทบทางตาสิ่งกระทบทางหูก็ไม่มีมึงก็จะเห็นจิตนี้เกิดอย่างชัดเจนเลยมันจะอาศัยอะไรเกิดอ่ะถ้ามันไม่อาศัยสัญญาล่ะมันก็จะเห็นตรงนี้ มันต้องอาศัยที่วิเวกก่อนนะ
ถึงแม้บ่มีการกระทบเลย แต่ว่ามันก็ยัง
มันก็เกิดได้
ปรุงไปเรื่อย
ยิ่งพวกมึงไปอยู่มึงจะเห็นเลยฝึกใหม่ๆเนี่ยมึงไปอยู่ในโรงหนังเนี่ยมึงก็ไปกับหนังหมดแหละเพราะฉะนั้นต้องอาศัยเหมือนกับกูเปรียบเหมือนกับเทียนน่ะถ้ามึงไม่มีที่ครอบเนี่ยก็คือพวกโยมที่อยู่เมืองอ่ะลมพัดอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันมึงแสงสว่างมึงจะเกิดไหมอ่ะจริงไหมเนี่ยแต่ว่าถ้าพวกปฏิบัติที่อยู่ป่าอยู่เขาก็เหมือนเทียนที่มีอะไรครอบมันก็แสงสว่างมันก็จะเห็นชัดจริงไหมอันเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่ามาขี้โม้เลยตัวเองมาบวชอยู่แท้ๆยังว่าอยู่ที่บ้านก็ทำได้เนี่ยกูว่ามันก็เกินไปละมั้งตัวพระเององค์นั้นก็ยังมาบวชอยู่จริงไหม แล้วบอกโยมว่าอยู่ที่บ้านก็ทำได้ มึงก็ลองคิดดูก็แล้วกันว่าไม่มีหรอก กูเห็นเพื่อนกูบางคนนี่นะอยู่กับลูกกับเมียเนี่ยเสพกามเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรเรื่องของกายวางหมดแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ <laughs> กูว่าเออดีแล้วล่ะบรรลุไปเถอะ <laughs> ฮะทะลุไปเลยมันเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ยขนาดตัวเองยังทิ้งไม่ได้กามราคะหยาบๆเนี่ยของสกปรกเนี่ยยังคุกฝุ่นอยู่กับโคลนกับตมอยู่เนี่ยทุกวันนี้มันมีสติกันแต่ปากมีธรรมะกันแต่ปากมันถึงเถียงกันอยู่ว่าวุ่นกันอยู่เนี่ยฮะมึงลองคิดดูนะครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ยิ่งหายากเห็นไหมตายไปทีละองค์สององค์เห็นไหมแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะเนี่ยคนดีเนี่ย มันหายากกว่าเพชรกับทองอีกเด้อเพชรทองเนี่ยมันมีขายอยู่ตลาดเยอะแยะแต่คนดีๆพระดีๆเนี่ยนะหายากมาก
แล้วเราสิรู้ได้จั่งใดคะหลวงตาว่าพระนั้นองค์นั้นเป็นพระดี
รู้สิมึงมาถามกูก็ได้วะ
<laughs>
พระที่ดีต้องอยู่ในศีลในธรรมมีเมตตากรุณารู้ง่ายๆนะไม่ได้สอนแต่ให้เขาทานแล้วตัวเองก็ไม่ยึดของที่เขาทานนะ ไม่มีน้ำอกน้ำใจเลยเท่าโยมยังทานได้เลย เหมือนโยมเอาเงินมาถวายเนี่ยสอนโอ้โหพูดเอาของเขาหมดอะแล้วทีนี้มึงลองไปขอตังค์เขา ขอองค์กับพระองค์นั้นไม่มีหรอกมึงจะได้อะกูว่าพระพวกนี้มันยิ่งมายึดอะยิ่งบวชนานเท่าไหร่ยิ่งยึดดูไปอยู่กุฏิจนไม่มีที่จะนอนแล้วมีแต่ของนั่นแหละปล่อยวางมึงอะมีแต่รถรุ่นหรูทั้งนั้นพระเนี่ยนะโยมก็ปนเปื้อมากเลยนะปนเปื้อพระเนี่ยโอ้โห พระอริยะเยอะแล้วก็ตอนนี้ <laughs> ในเมืองไทยเนี่ย ฮะถ้าเรียกยุคนี้เป็นยุคของปรโตโคสะเข้าใจไหมยุคหินลอยน้ำอ่ะยุคกงจักรเป็นดอกบัวน่ะเห็นคนพาลเป็นบัณฑิตน่ะเข้าใจไหมคำว่าหินลอยน้ำเนี่ยปรโตโคสะคือหลงโฆษณานั่นเองคำว่าหินลอยน้ำก็เหมือนกับคนชั่วน่ะเป็นคนดีได้เพราะโฆษณายุคนี้มันโอ้ยพระอรหันต์แต่งตั้งเยอะแยะเดี๋ยวนี้พระอรหันต์เข้าหายากจริงๆมีบริการนั่นนะสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเดินวันละ20 ยอดไปหาสอนคนตามท้องไร่ท้องนาน่ะสมัยนี้โอ้โหกว่าจะเข้าพบอรหันต์ได้นี่ต้องผ่านด่านเยอะเป็นผู้วิเศษวิโสเข้ามานะกูก็ว่าโอ้สมัยเนี้ยมันยากมันยากใครจะเป็นยังไงกูก็ไม่รู้หรอก กูรู้แต่ตัวกูก็พอละ เอาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วตอนนี้ ใครอยากมาปฏิบัติธรรมก็มาที่นี่ สถานที่กูก็หาไว้ให้กุฏิกูก็ทำไว้ให้ที่ขี้กูก็ทำไว้ให้นะทั้งน้ำทั้งไฟกูก็ทำหมดพวกมึงแค่เอาตูดมานั่งสมาธิมา ฝึกตนเนี่ยนะมันยากนักหนาหรือไงเงินก็ไม่ต้องเสียสักบาทกูจะหาเงินมาทำมาสร้างเนี่ยฮะจะหาเงินซื้อปูนแต่ละสอบเนี่ยโอ้โหยากเหลือเกิน พวกมึงแค่มานั่งเฉยๆเนี่ยมาปฏิบัติเอาตัวเองด้วยผลประโยชน์ของตัวเองมันยังไม่มาก็กูไม่รู้อยู่ว่ายังไงจริงไหม
จริงค่ะ
มันโง่ไหมล่ะ
เหลือหลาย
มันมัวอะไรอยู่เนี่ยอยากได้อะอยากได้ดีแต่ไม่ทำดีอ่ะ มีแต่อยากได้เฉยๆแต่ไม่อยากลงมือทำอ่ะอยากได้
อยากพ้นทุกข์อยู่เรือนค่ะ
ให้พ้นทุกข์ในบ้าน
ก็พ้นเถอะพ้นอยู่บ้านมึงนั่นแหละนะ ตามสบายเลย
หลวง
อยากมันเลือกเกิดได้ที่กูเคยพูดนั่นแหละ
หลวงตาอยู่วัดใดค่ะเพิ่นถาม
นะ
หลวงตาอยู่วัดห้วยหลวงจ้ะ
อยู่วัดกูนี่แหละ
<laughs>
กูก็ไม่รู้จะว่าไงกูยังไม่ได้ตั้งชื่อมาด้วยซ้ำไปอยู่ช่องเม็กนี่แหละนะ ช่องเม็กอุบล อำเภอสิรินธรนี่แหละมาเนี่ยมึงไม่ต้องมาอะไรเลยมึงไม่ต้องมีเงินสักบาทเลยมาแต่กายกับใจเตรียมตัวพร้อมมาทีนี้ ไม่ต้องการเลย อย่างอื่นต้องการที่ผู้ฝึกตนผู้ใฝ่ธรรมจริงๆนะกูไม่เคยสอนให้ทานอย่างนั้นทานอย่างนี้ไม่หรอกกูไม่สนใจหรอกอยากทานก็ทานกูไม่ได้บังคับไปแจกซองให้คนทาน นะไม่มีทางกูบิณฑบาตฉันไปวันๆมึงมาอยู่เนี่ยเอามึงว่าอาหารเยอะไหมพอได้กิน
เยอะค่ะมีทุเรียนทุกวัน
เยอะค่ะ
นะ
<laughs>
นะนั่นแหละแล้วมึงไหนบอกไม่ทำมาหากินก็ไม่ได้กินอยู่ที่นี่มึงไม่ต้องทำเลยอ่ะมีแต่กูไปบิณฑบาตมาให้กินอ่ะฮะแล้วมึงจะเอายังไงอีกจริงไหมอ่ะมาทำสิขนขวายหาหน่อยหาตัวเองอ่ะนะอยู่เมืองนอกนี่นะเขาต้องจ้างนะไปฟังธรรมไปปฏิบัติเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะพระเมืองนอกถึงรวยไงไปสอนเนี่ย สอนปฏิบัติสอนวิปัสสนาเนี่ยแต่ที่นี่กูต้องจ้างมันมานะหาข้าวมันกินด้วยอ่ะ
เพื่อนหนูเป็นพระองค์หนึ่งอะ ไปสอนต่างประเทศไอ้เณรสุทัศน์น่ะ
เนี่ยกูเพราะว่าเพื่อนกูก็มีเมื่อก่อนเขาเคยนิมนต์กูไปอยู่ประเทศฟินแลนด์เขาสร้างวัดให้เลยนะ สร้างบ้านให้อยู่กูไม่ใช่เรียกวัดหรอก แล้วมีกางเกงใส่เพราะมันหนาวจริงไหมแล้วก็ทำกับข้าวกินอยู่ในครัวกูไม่เอาอ่ะกูเลยไม่ไป
เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวกินเองบ่คะ
ไม่มันที่นั่นมันตอนนี้มันจะมีเขาจะทำกับข้าวแบบเพราะคนไทยไปอยู่เยอะเนาะ
อืม
แต่เขาทำบุญดีมากนะเพราะเขาใช้เงินยูโรมีพระองค์หนึ่งเพื่อนกันอยู่สระแก้วเนี่ยทำพาสปอร์ตไป3 เดือนแต่ไปอยู่7 เดือนได้เงินตั้งหลายล้านอ่ะ ได้เงินตั้งหลายล้านแล้วเอามาซื้อรถฟอร์จูเนอร์ซื้อที่ไว้ทำสร้างบ้านไว้จะหาเมียแล้วทีเนี้ยมันจะไม่อยากเป็นพระแล้วมันอยากเป็นผัวแล้วพอมีเงิน <laughs>
อยากเปลี่ยนสถานะ <laughs>
ทีนี้เขาก็มีเงินตกค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะ200,000 ยูโร200,000 ยูโรก็ประมาณเกือบ8 ล้านอ่ะ7 ล้านกว่า เขาก็ถามว่าหลวงตาจะทำยังไงเงินที่เหลือกูบอกแถวนั้นมีวัดหรือเปล่านั้นมีวัดหรือเปล่าถ้ามีวัดมึงไม่ต้องเอาไปรอให้พระองค์นี้หรอกทำไมถึงบอกงั้นเพราะว่าพระองค์นี้ทำพาสปอร์ตไป3 เดือนแต่ไปอยู่7 เดือนอ่ะจนโดนจับอ่ะคนนี้เขาอยู่ฟินแลนด์มานานไงเขาเป็นผู้อ่านข่าวภาษาไทยในประเทศฟินแลนด์ในโทรทัศน์เขาก็เลยไปช่วยคนพระองค์นี้ส่งกลับมางั้นก็โอ้ยแย่มากขนาดนั้นมันยังทำผิดกฎหมายแล้วมึงว่าอย่างอื่นมันจะเหลือเหรอกูเลยบอกไม่ต้องหรอกเอาเงินเนี่ยไปบริจาคที่วัดอื่นเลยวัดไทยเนี่ยไม่ต้องไปรอให้ใครหรอกไม่ต้องเอามาให้กูด้วยกูไม่เอาเพราะว่าเงินมันไม่ดี <laughs> เงินมันจะเป็นหนี้ด้วยกันอ่ะ นะ ฮะเงินมันไม่บริสุทธิ์หรอกมันไม่ได้เจตนาให้กูเนี่ยจริงไหมมันไม่ได้เจตนาทานเพราะเงินไปหลอกลวงมากูไม่ได้ว่ากูดีหรอกกูก็ไม่ดีนะแต่กูไม่เอาดีกูก็ไม่เอา <laughs> ไม่ดีกูก็ไม่เอากูก็อยู่ของกูธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าใครมาเพื่อนในเฟซกูเนี่ยมาที่นี่กูยินดีต้อนรับทุกคนอ่ะมาที่นี่ไม่ต้องมีตังค์หรอกมึงรวยมามันก็เหมือนทำคนธรรมดามึงอย่ามารวยที่นี่เลย มึงเป็นนายทหารนายพลมามึงก็อย่าเป็นเลยนายพลมาเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละมาที่นี่มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่มีต้องมาแยกว่าโอ้กูเป็น คนรวยกูเป็นคนจนไม่มีทางอ่ะกูไม่สนหรอกถ้ามึงอยากรวยมึงอยู่บ้านมึงน่ะนะที่นี่เราต้อง ต้องเป็นคนอะนะเป็นมนุษย์อะไม่มี กูก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งอะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเป็นพระ มันนอกองค์หนึ่งอะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมีบิณฑบาตฉันอย่างเดียวพอทีนี้ไม่ต้องมาทำพระป่าไม่ต้องมาทำกฐินกับกูหรอกกูไม่ทำอะไปทำวัดอื่นนนทีนี้ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว อยู่กันแบบกัลยาณมิตรแบบอยู่กันแบบเพื่อน มาทีนี้กูถึงไม่รับนิมนต์ไงไม่รับนิมนต์ไม่รับพระป่าไม่รับกฐินเพราะว่ากูไม่มีเวลาถ้ากูยังไม่ตายกูมีเวลาพูดคุยกับมึงให้กำลังใจอย่างเงี้ยกูเอาเวลาของกูมาทำอย่างนี้ดีกว่ากูไม่สร้างหรอกพระพุทธรูปกูจะสร้างพระเนี่ยพระเอาคนเนี่ยเป็นพระทองเหลืองตอนนี้โอ้โหไม่มีที่จะเก็บแล้วอากาศก็ไม่ได้ด้วยพระทองเหลืองเนี่ย เต็มศาลากูอยู่เนี่ยใครก็อยากทำนะทำพระอย่างนั้นกูจะทำพระนี่มันกวาดตาดได้เนี่ยมันพูดได้มันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกไหมอ่ะกูสร้างพระองค์หนึ่งได้สร้างมึงเป็นพระองค์หนึ่งได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อโลกมหาศาลขนาดไหนเข้าใจไหมนั่นแหละกูไม่เอาหรอกที่ไปจะสร้างพระใหญ่ๆๆกับเขาใครอยากสร้างก็สร้างไปกูไม่ว่าสาธุการด้วยแต่กูไม่สร้างกูจะสร้างคนเป็นพระเนี่ย มาเลยที่สำนักสงฆ์ห้วยหลวงเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆก็ตามนะแต่มากด้วยน้ำใจเว้ยเพราะว่ากูบิณฑบาตทุกวัน <laughs> เฮ้ยแฟนคลับกูก็เยอะนะเว้ยในตลาดเนี่ยใส่บาตรกูปุ๊บปุ๊บเลยนะ
ในบ้านกุบเทียบเกิน
เยอะค่ะ
ปุ๊บทีบเลย
ที่
ตะพึดตะพือเลยโอ้ใส่วันหนึ่งวันหนึ่งในหิ้วมาเนี่ยมาเลี้ยงได้เลยที่มาพอได้กินนะเห็นไหมเขาก็มีน้ำใจสนับสนุนโดยพวกเทวดากูเรียกพวกเทวดาพวกใส่บาตรเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยมาที่นี่มาที่สำนักสงฆ์ห้วยหลวงเนี่ย